สวัสดีครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Mitsubishi Mirage ครับก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นครับผมเป็นรุ่น Active นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกครับก็จะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับมีการเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นิ้วครับแล้วก็มีการติดตัวอักษรนะครับตกแต่งในส่วนของบริเวณกันชนด้านหน้าตรงบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่าตัวรถตกแต่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ ครับผมก็สำหรับคันนี้จะเป็นรถ Mitsubishi Mirage รุ่น Active นะครับผมราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะมีค่าสีอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับผมสำหรับรถ Mitsubishi Mirage นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้าครับตัวรถก็จะรองรับเป็นน้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ ก็จะรองรับเหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมจะพูดแบบกระซิบนะครับเพราะว่าคนอยู่มีคนอยู่นะครับผมก็เลยอายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะครับผม สำหรับในส่วนของบริเวณไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนครับผมแล้วก็บริเวณกระจังหน้าก็จะมีการตกแต่งเป็นลักษณะเป็นลายเส้นแบบโครเมียมนะครับผมก็มีความสวยงามดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับคันนี้จะมีการติดตัวอักษรนะครับตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับในบริเวณตรงกันชนด้านหน้าของตัวรถนะครับติดกับบริเวณฝากระโปรงหน้าของตัวรถครับก็เป็นตัวอักษรคำว่า Mirage นะครับผม ก็ติดไปแล้วก็มีความสวยงามดีนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหลังนะครับผม แล้วก็สำหรับในส่วนของ Mitsubishi Mirage นะครับเขาจะมีตัวสปอยเลอร์มาให้อยู่แล้วนะครับผมก็คือมันจะมีตัวสปอยเลอร์ยื่นออกมาอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นข้อดีนะครับก็คือเราไม่ต้องติดตั้งตกแต่งเพิ่มนะครับ ก็ติดแค่สเกิร์ตรอบคันก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผมสำหรับรถ Mitsubishi Mirage ครับผม ก็เป็นความโชคดีของรุ่นนี้นะครับผมหน้าตาโดยรวมนะครับพอเราติดสเกิร์ตไปแล้วนะครับก็จะมีความสวยงามประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับผมแล้วก็ สำหรับการตกแต่งเพิ่มเติมก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับผมล้อเดิมของรถจะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาดขอบ สิบสี่ นิ้วครับก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผมตัวแม็กนะครับผมก็จะมีลายไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกนะครับหรือว่าถ้าลูกค้ามีลายของล้อแม็กที่ชอบนะครับสามารถส่งมาให้ผมจัดหาแล้วก็ตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผม ก็สำหรับคันนี้ก็ตกแต่งออกมาแล้วก็จะหน้าตามีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็สวยงามดีครับ สำหรับในส่วนของด้านท้ายของ Mitsubishi Mirage นะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามก็จะมีมาให้นะครับ อยู่ตรงสปอยเลอร์ของตัวรถเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกุญแจของรถ Mirage รุ่นเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับกุญแจของ Mitsubishi Mirage รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผม เวลาเรากดล็อกหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ ตัวหูกระจกมองข้างก็จะมีการปรับพับเก็บไปให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผม อัตราบริโภคน้ำมันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่ารถที่ลูกค้าได้นะครับ มีฟังก์ชัน ที่จำเป็นนะครับ และก็ทันสมัยมาให้แบบคุ้มค่ามากๆนะครับผมก็คือ หูกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ เวลาใช้งาน ก็ง่ายๆเลยครับ กดล็อกปลดล็อกอะไรก็ ปรับพับเก็บไปให้แบบอัตโนมัติครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาเรากดปลดล็อกกุญแจนะครับ ประตูท้ายด้านหลังของตัวรถนะครับ ที่เป็นประตูเก็บสัมภาระนะครับ ก็สามารถเปิดออกได้เลยนะครับผม เพื่อไป วางเก็บสัมภาระด้านหลังครับ ตัวถาดปูท้ายผมก็จะมีแถมไปให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ ตัวใต้ถาดปูท้ายของ Mitsubishi Mirage นะครับ มันก็จะมีหลายชั้นอยู่นะครับ มีหลาย layer นะครับผมก็คือมีหลุมสำหรับเก็บสัมภาระด้วยนะครับผม แล้วก็เปิดลงไปอีกมันก็จะเป็นตัวชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ อยู่ตรงด้านล่างสุดนะครับผม ของบริเวณฝาท้ายที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังของตัวรถนะครับ ของที่นั่งแถวที่สองเราก็สามารถปรับพับให้มีลักษณะแบนราบลงไปได้นะครับผมเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้ครับ ก็ พอพับไปแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมสามารถเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับ ไฟส่องเก็บสัมภาระด้านหลังเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับ Mirage รุ่นเริ่มต้นครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณภายในของตัวรถกันต่อเลยนะครับสำหรับในส่วนของบริเวณภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนในส่วนของบริเวณที่นั่งฝั่งคนขับด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ผมก็สามารถช่วยลดความเมื่อยล้าในระหว่างขับขี่ให้กับลูกค้าได้นะครับผมก็เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ เพราะว่าผมเคยขับรถไปส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ก็ใช้ตัวที่พักแขนตัวนี้นั่นแหละครับ ในการช่วยลดความเมื่อยล้าในระหว่างขับขี่ให้กับตัวเองนะครับผม นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณคอนโซลด้านหน้าของตัวรถกันต่อเลยนะครับผม สำหรับบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัว Mitsubishi Mirage รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับ ตัวจอจะรองรับวิทยุบลูทูธนะครับ รวมไปถึง Apple CarPlay และ Android Auto ก็จะรองรับการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็เอ้แต่ว่าจะเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี เท่านั้นนะครับสำหรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครับ ถ้าแนะนำก็คือว่าให้ใช้เป็นสายแท้นะครับผมตรงรุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เป็นรูปตัว A แล้วก็มีคำว่า off นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มสำหรับปิดตัวโหมดนะครับ ที่ว่าไม่ให้รถนะครับ มีการพักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เวลาที่มีการจอดนิ่งของรถนะครับ ช่วงติดไฟแดงหรือว่าแบบช่วงเบรกแล้วจอดพักรถนิดนึงอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะมีการดับไปเพื่อพักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่ต้องการไม่ชอบระบบนี้เราก็สามารถกดปิดได้นะครับผม โอเคครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงสูงต่ำของพวงมาลัยได้นะครับ ให้เหมาะกับสรีระการนั่งของลูกค้าได้ครับ ตัวกล้องบันทึกหน้ารถผมก็จะมีแถมไปให้กับลูกค้านะครับ พร้อมกับ memory card นะครับผม แล้วก็สำหรับ Mitsubishi Mirage รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็ยังมีความคุ้มค่าอีกก็คือว่าตัวกระจกนะครับเขาจะเป็นระบบแบบปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับผม รวมไปถึงตัวหูกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นระบบปรับมุมมองแบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับพับแบบไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีระบบออโต้นะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ เวลาเราล็อกหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ ตัวหูกระจกมองข้างมันก็ปรับพับแล้วก็กางออกให้แบบอัตโนมัตินะครับผม สำหรับในส่วนของเกียร์นะครับผมของ Mitsubishi Mirage รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ครับผม ก็จะรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถ Mitsubishi Mirage ครับผมรุ่นเริ่มต้นครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าก็ติดตามมาจากช่องทางออนไลน์นะครับผมลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับผมลูกค้าอยู่นาป่าจังหวัดชลบุรีนะครับส่วนผมก็อยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็น Mitsubishi บี เอ็น ที นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจออกรถ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกับผมได้นะครับในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยเงินดาวน์เงินผ่อนต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาให้ครับถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเข้ามาที่โชว์รูมนะครับรบกวนให้นัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีผมไม่อยู่นะครับไปบูธหรือว่าอะไรเงี้ยครับเผื่อติดภารกิจนะครับผมจะได้เอ่อมีการจัดตารางนะครับหรือว่า แวะเข้ามาหรือว่านั่นแหละครับ <laughs> เข้ามาดูแลลูกค้าได้นะครับในวันที่ลูกค้าต้องการเข้ามานะครับก็คือผมจะได้ เตรียมตัวเข้ามาดูแลลูกค้าได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Mitsubishi ทุกรุ่นก็ อย่าลืมนึกถึงที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะพูดแบบกระซิบนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ